สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสารี่อีซูซุนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าก็อยู่ข้างหลังสานะคะ วันนี้ส่งมอบตัวรุ่น Space Cab นะคะ แอล ดี เอ สีขาวนะคะ ก็วันนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะคะ เนื่องจากว่าน้องจองแล้วก็ล็อกรถคันนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะว่าออกรถกับสารี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปถามน้องนิดนึง ถามใครดี <laughs> อ่ะ กำลังวุ่นวายอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ถามก็ได้ ออกรถกับพี่สาเป็นยังไงบ้าง
ออกง่ายครับ
มีมีมีพายกระซิบ เดี๋ยวพายกระซิบมาเองดีกว่า มาน้องแตนมา มา มาได้เลยมาได้เลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรกันเองกันเองอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะคุยกับน้องแตนเยอะเนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องแตนช่วยรีวิวให้พี่สาหน่อยว่าออกรถกับพี่สาเป็นยังไงบ้าง
ก็ออกรถกับพี่สานะคะ ออกง่าย ได้รถเร็ว พี่สาดันทุกเคสค่ะ
ผ่านแน่นอน
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์แต่ว่า
<laughs>
อาจจะแบบบางทีก็มีช้านิดนึงเนาะแต่ว่าผ่านแน่นอนชัวร์
นิดนึง ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวสาส่งส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็มืดแล้วนะคะ จริง ๆ ก็อยู่ประมาณหกโมงกว่า แต่ว่าวันนี้มืดเร็วน่าจะเข้าหน้าหนาวไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ่อคอยติดตามนะคะ ก็ฝากติดตามชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ที่ช่อง Charun Channel นะคะ ช่อง YouTube นะ สวัสดีค่ะ